ในวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์อเนกประสงค์ขนาดเล็กจากโตโยต้าที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในวงการยานยนต์ระดับพรีเมียม นั่นก็คือ Toyota SUV Mini รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่มาพร้อมกับดีไซน์ล้ำสมัยเทคโนโลยีระดับสูงและฟีเจอร์ใหม่ที่ตอบโจทย์ทั้งความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้งานยุคใหม่ได้อย่างลงตัว Toyota SUV Mini สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์กลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการรถขนาดกระทัดรัด แต่ยังคงไว้ซึ่งความหรูหราและอเนกประสงค์ การมาของรุ่นนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของโตโยต้าในตลาด SUV ขนาดเล็กที่มีการแข่งขันสูงและเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทย เริ่มจากภาพรวมภายนอกตัวรถมาในรูปลักษณ์ที่เน้นความโฉบเฉี่ยว เส้นสายบนตัวถังมีความเฉียบคมแต่ลงตัว พร้อมด้วยกระจังหน้าแบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากยิ่งขึ้น มีความกว้างในสัดส่วนที่พอดีกับความสูง ทำให้รถดูมั่นคงและทรงพลังโคมไฟหน้าแบบเลดดีไซน์บางเฉียบรับกับกันชนหน้า มีไฟ ดี อาร์ แอล ที่ลากยาวไปตามแนวฝากระโปรงหน้า ช่วยเพิ่มความล้ำสมัยให้กับด้านหน้าได้อย่างมาก ในด้านหลังของรถ Toyota SUV Mini สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับไฟท้ายแบบเลดแบบเส้นแนวนอนที่เชื่อมต่อกันทำให้มุมมองจากด้านหลังดูทันสมัยและโดดเด่นในทุกสภาพแสง กันชนท้ายถูกออกแบบให้ดูแข็งแรง มีดีเทลขององค์การตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินเมทัลลิก ให้ภาพลักษณ์ของความทนทานแบบ SUV อย่างชัดเจนบริเวณหลังคายังมีสปอยเลอร์ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตมากขึ้น และยังมีราวหลังคาที่สามารถใช้งานจริงได้สำหรับผู้ที่ต้องการเดินทางไกลหรือบรรทุกสัมภาระเพิ่ม ขนาดล้อแม็กอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า นิ้วลายล้อเป็นแบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกทั้งหรูและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน ช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ให้ตัวรถดูสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น สีตัวถังมีให้เลือกหลากหลายแต่สีเด่นของรุ่นนี้คือสีดำเมทัลลิกเงางาม ที่สะท้อนแสงได้ดีในทุกมุมมอง โดยเฉพาะเมื่อนำมาจัดแสดงในโชว์รูมที่มีไฟสีขาวและทองแบบ luxury เข้าสู่ภายในห้องโดยสาร Toyota SUV Mini สองพันยี่สิบหก ไม่ทำให้ผิดหวังเพราะการออกแบบภายในเน้นความเรียบหรู วัสดุภายในใช้หนังแท้แบบพรีเมียมสีดำ พร้อมด้วยการตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินแกรงด้าน และแถบไฟ ambient light ที่ปรับได้หลายสีทั่วห้องโดยสาร หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ full digital ขนาดใหญ่เชื่อมต่อกับจอ Infotainment ระบบสัมผัสที่กลางคอนโซล ซึ่งสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้อย่างสมบูรณ์แบบ แผงหน้าปัดดีไซน์ลอยตัวพร้อมหน้าจอ SUV ที่แสดงข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้พร้อมระบบควบคุมอัจฉริยะบนพวงมาลัย เช่นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control และระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ เบาะนั่งคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้า พร้อมระบบระบายอากาศและระบบอุ่นเบาะสำหรับรุ่นท็อปยังมีฟังก์ชันนวดเบาะเพิ่มเข้ามา เบาะหลังกว้างขวางนั่งสบายพับได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ เพิ่มความยืดหยุ่นในการบรรทุกสัมภาระ พื้นที่ท้ายรถถูกออกแบบมาให้เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมเซ็นเซอร์เปิดท้ายด้วยเท้า ช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งานในชีวิตประจำวัน เทคโนโลยีความปลอดภัยจัดเต็มด้วยระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดที่รวมเอาระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบอ่านป้ายจราจรอัจฉริยะและระบบช่วยจอดอัตโนมัติรอบคันยังมีเซ็นเซอร์และกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมระบบแสดงภาพ สาม มิติช่วยให้การขับขี่และจอดรถในเมืองง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น ในส่วนของระบบขับเคลื่อน Toyota SUV Mini สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับขุมพลังที่มีให้เลือกทั้งแบบเบนซินเทอร์โบขนาดเล็ก และระบบไฮบริดใหม่ล่าสุดจาก Toyota ที่ให้พลังงานสูงแต่ประหยัดน้ำมันและปล่อยมลพิษต่ำ ในบางตลาดยังมีเวอร์ชัน อี วี ไฟฟ้าล้วนที่รองรับการชาร์จแบบเร็ว พร้อมระยะทางวิ่งประมาณ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ระบบเกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ ซี วี ที ที่พัฒนามาใหม่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองดีขึ้นในการขับขี่แบบสปอร์ต ช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ให้เหมาะกับการขับในเมืองที่ต้องการความนุ่มนวล รวมถึงความมั่นคงเมื่อต้องใช้ความเร็วบนทางหลวง เรื่องราคา Toyota SUV Mini สองพันยี่สิบหก จะขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและระบบขับเคลื่อนที่เลือก แต่จากการประเมินในตลาดไทยคาดว่าราคาจะเริ่มต้นที่ประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้นเบนซิน และอาจไปถึง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นท็อปไฮบริดหรือเวอร์ชัน อี วี พร้อมอุปกรณ์ครบครัน ด้วยคุณสมบัติทั้งหมดนี้ Toyota SUV Mini สองพันยี่สิบหก ถือเป็นรถ SUV ขนาดเล็กที่ครบเครื่องทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและความปลอดภัยเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการรถยนต์ที่ใช้งานได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง มีความหรูหราในขนาดที่พอเหมาะและยังคงไว้ซึ่งภาพลักษณ์ที่ดูแพงและล้ำสมัย หลายคนที่กำลังมองหารถครอบครัวขนาดเล็ก หรือ SUV สำหรับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการเทคโนโลยีล้ำๆและดีไซน์ที่ไม่ธรรมดา Toyota SUV Mini สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่ควรจับตามองเป็นอย่างยิ่ง และแน่นอนว่าเมื่อนำมาวางขายในประเทศไทย เชื่อว่าจะได้รับความนิยมไม่น้อยจากคนไทยที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพ การใช้งานและภาพลักษณ์ของรถยนต์อย่างครบถ้วน